ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนี้วันพุธเนาะเดี๋ยวเข้ามาสู่ตัวสกู๊ปที่เกี่ยวกับ แวดวงกีฬา อันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมเอามาแชร์ แล้วก็เดี๋ยวลอง มาพูดคุยกันแล้วกันนะเผื่อจะได้เอามาเป็นไอเดียหรือเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะก็วันนี้เดี๋ยว ตั้งหัวข้อไว้ก่อนเนาะก็คือเป็นเรื่องของ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้นนั้นเรื่องของความพร้อมในความไม่พร้อม อันนี้เป็นคำที่ผมนิยามส่วนตัวขึ้นมาเองจากสิ่งที่กำลังจะเล่าหลังจากนี้เนาะจากประสบการณ์ส่วนตัวละกันโอเคก็เดี๋ยวขอย้อนกลับไป ในช่วงวัยเด็กละกันเนาะก็คือตอนม.5 ละกันเนาะก็คือส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้อยู่ในหนึ่ง นักกีฬาเนาะที่เป็นตัวแทนจากทีมจังหวัดสุพรรณบุรีไปแข่งบาสกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับที่จังหวัดลำปาง ซึ่งในการแข่งขันรายการนั้นนะก็คือสุพรรณบุรีเองเนี่ยเราเป็นตัวแทน1ใน12ทีมจาก76จังหวัดตอนนั้นยังมีแค่76จังหวัดเนาะได้เข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้าย คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็คือทั้งผมเองแล้วก็เพื่อนๆในทีมรวมถึงโค้ชทั้งอาจารย์ที่ไปด้วยเนี่ย คือทุกคนมีทักษะพื้นฐานอยู่แล้วหมายถึงว่าผมเองเพื่อนๆในทีมเราเล่นบาสกันเป็นอยู่แล้วอาจารย์เองเขาก็มีประสบการณ์ในการ คุมทีมมาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการที่เราได้ไปแข่งขันกีฬาระดับประเทศแบบเนี้ยเดินทางจากสุพรรณไปลำปางเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมแล้วก็ทุกคนมากเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่เราได้เข้ารอบเราฝึกซ้อมกันอยู่ที่โรงเรียน เดินทางจากสุพรรณไปลำปางด้วย รถโรงเรียนนะครับก็คือแบบไม่ได้นั่งเครื่องไปเนาะไปถึงที่โน่น ทั้งบรรยากาศการแข่งขันที่มันเป็นระดับประเทศเราไปเห็นจังหวัดอื่นๆจังหวัดกทมจังหวัดหลายๆจังหวัดโคราชอย่างเงี้ยครับหลายๆทีมที่เข้ามาแข่งขันรวมถึงบรรยากาศของการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยเราเข้าไปอยู่ในสนามมันเปิดตัวมันอารมณ์ฟีลลิ่งเหมือนที่เราเคยดูในทีวีเนาะที่แบบเวลามันมีการแข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเอเชียนเกมหรือซีเกมเนี่ยเขาก็จะมีวันเปิดการแข่งขันที่เป็นสนามกีฬากลางเนาะเราก็จะไปเดินขบวนเดินพาเหรดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่แบบในครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ไปแบบ สัมผัสบรรยากาศแบบนั้นเราเคยดูแต่ในทีวีการเดินทางครับตั้งแต่ออกจากสุพรรณ วิ่งขึ้นเหนือขึ้นไปเนาะผ่านแต่ละจังหวัดมาแล้วก็แวะ เหมือนเราก็ได้ท่องเที่ยวไปในตัวด้วยเหมือนกันการไปถึงที่ลำปางแล้วเนี่ยก็แน่นอนก็คือการพักค้างแรมเนี่ยมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ปกติเราอยู่ในวัยส่วนตัวผมก็คือเราไม่ได้เรียนโรงเรียนประจำเท่ากับว่าในแต่ละวันเนี่ย เราก็กลับไปนอนที่บ้านไปอยู่ที่บ้านแต่การที่เราได้ออกมาในสถานการณ์เนี้ยก็คือแน่นอนเราก็ต้องพักแรมใน โรงเรียนที่เขาได้จัดเป็นสถานที่พักให้อาหารการกินครับหลายๆอย่างอาหารเหนือก็เพิ่งเคยรู้จักข้าวซอยเป็นครั้งแรกเนาะตอนนั้นก็แบบ ข้าวซอยคืออะไรมันต้องเป็นข้าวแน่ๆเลยไปถึงก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ยังไม่เจอข้าวสักเม็ดอ่ะมันก็เป็นหลายๆประสบการณ์ที่เราได้เกิด
เออว่ะ คุณอาพูดแล้วนะก็เพิ่งเอะใจมันไม่มีข้าวสักเม็ดเลยข้าวซอย <laughs> กินด้วยนะ
มัน ก็เลย สรุปในประเด็นที่ว่า คือเรามีทักษะในการที่ไปเล่นบาสแต่สิ่งที่เราไม่มีเลยก็คือประสบการณ์ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะที่ผมบอกได้เลยว่าก็คือประสบการณ์ในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราเป็นศูนย์เลย คำถามที่เกิดขึ้นคือแล้วตัวผมเองทีม ที่ไปเนี่ยจะเขาเรียกอะไรใช้คำว่าเรามีความมั่นใจหรือมีความมั่นหน้าได้ยังไงในการที่เราเดินทางไปแข่งขันในรายการนี้ ทีนี้ผมก็เลยลองมาตั้งคำถามกับตัวเองในวันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าในวันนั้นน่ะเราก็ยังเป็นเด็กด้วยแล้วเราก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกมีทั้ง mindset ทั้งอะไรในการ มาวิเคราะห์ในวันนี้เนาะวันนี้ผมลอง ย้อนกลับไปแล้วก็ลองตั้งคำถามในวันนี้ดูว่า จริงๆแล้วในเหตุการณ์นั้นน่ะในการที่เราไปอยู่ในสถานการณ์น่ะทำไมเราถึงเขาเรียกอะไรไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความรู้สึกเขาเรียกอะไรนะคือ ยังไม่ไปได้ไหมรู้สึกยังไม่พร้อมเลยยังแบบยังอ่อนต่อโลกยังอ่อนประสบการณ์ไปแล้วจะชนะไหมจะแพ้ไหมอะไรพวกนี้มันในหัวมันไม่ได้มีคำถามเรื่องนี้เลยซึ่งในทางกลับกันน่ะผมลองเปรียบเทียบกับในชีวิตจริงซึ่งส่วนตัวผมก็ทำงานประจำอยู่ด้วยเหมือนกันนะ การที่เราไปทำงานประจำเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นทำงานที่อยู่ในออฟฟิศเองหรือการที่ต้องออกไปพบเจอลูกค้าเนี่ย ไอ้สถานการณ์แบบเนี้ยการที่คือเรา ไม่พร้อมเลยไม่มีข้อมูลมากพอไม่ได้เตรียมตัวไปมากพอเนี่ยแน่นอนคือไปหน้างานนี่คือ ไปด้นสดกันเอาหน้างานก็คือแน่นอนตายกันหน้างานแน่นอนนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ช่วงทำงานใหม่ๆเนี่ยก็เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันก็คือเตรียมตัวไปไม่ดีไปถึงหน้างานไปเจอลูกค้าสอบถามในประเด็นหลายอย่างเราไม่มีข้อมูลไปทดสอบ ต่างๆก็คือเขาเรียกเจอบั๊กเจออะไรหน้างานก็ตายกันสดหน้างานมันก็ทำให้ถ้า ในเหตุการณ์ที่เราไม่ได้มีการเตรียมตัวไปเหมือนกันเนี่ยก็ ในชีวิตจริงในการทำงานเนี่ยมันก็เอามา apply ไม่ได้ทีนี้ แล้วทำไมผลกระทบที่มันเกิดกับชีวิตในปัจจุบันเนี่ยกับในอดีตเนี่ยมันถึงได้แตกต่างกันหมายถึงว่าตอนที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปมากในการที่เรากล้าในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันถึงไม่ได้เกิด Impact ในชีวิตจริงณตอนนั้นเมื่อเทียบกับชีวิตจริงในตอนนี้ในการทำงาน อันนี้ก็เป็นคำถามที่ ผมก็ถามในตัวเองขึ้นมาเหมือนกันแล้วลองสรุปขึ้นมาว่า ในมุมมองของผมเองเนี่ยก็คือ ในทางความคิดณตอนนั้นเนี่ยก็คือเราด้วยความเป็นเด็กด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราไม่ได้มีความกังวลแล้วก็ในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกอ้างอิงไปในหลายๆครั้งที่เราได้มีการมาหารือกันเนาะคือด้วยความเป็นเด็กด้วยความเป็นวัยเนี่ยเราไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความวิตกกังวลในหลายๆประเด็นมากแล้วก็เราพร้อมที่จะแบบลุยในสถานการณ์คือพูดง่ายๆคือเรากล้าที่จะทำในสิ่งที่เรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีซึ่งสิ่งเนี้ยผมมองว่ามันก็เป็นจุดที่ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนในช่วงวัยเด็กเนี่ยก็น่าจะได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแต่ในมุมหนึ่งที่ผมมองว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่มันร้อยเรียงให้เราเนี่ยผ่านช่วงชีวิตมาในช่วงนั้นน่ะส่วนตัวผมก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อเอาสิ่งพวกนี้มาประติดประต่อเป็นจิ๊กซอว์ของชุดความคิดของเราเองสรุปประเด็นเลยที่ว่าคือสำหรับผมเนี่ย มันคือเขาเรียกว่าในยุคตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยมันคือความพร้อมในด้านจิตใต้สำนึกของเรามากกว่าโดยที่เราไม่ได้สนใจความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ การที่เราไม่ได้รู้มากไม่ได้รู้ทุกทุกอย่าง มัน เขาเรียกมันทำให้เราอ่ะสามารถกล้าที่จะทำกล้าที่จะลุยแล้วเราเก็บเอาข้อคิดความผิดพลาด มาเป็นสารตั้งต้นเนาะให้กับเราเพื่อใช้ในการเสริมคุณภาพความเป็นมนุษย์ของเราให้มันเจ๋งขึ้นเรื่อยๆคือผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนผมใช้คำว่าเจ๋งขึ้นละกันในโอกาสถัดๆไปในชีวิตของเราเนี่ยในอนาคตเราจะได้เอาตรงเนี้ยมาช่วยในการวิเคราะห์ในการตัดสินใจการเตรียมข้อมูลเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมันลดความผิดพลาดที่ในอนาคตโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะแบบผิดพลาดอะไรได้บ่อยๆแต่ก็เขาเรียกอะไรเราสามารถเอาสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเรามาเนี่ยเสริมให้เราทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นไปกว่าเดิมได้ครับอันนี้เป็น มุมที่ผมลองวิเคราะห์จากในอดีตแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังครับคุณนัท
ดีอ่ะ ดีอ่ะเนี่ยชอบนะเนี่ยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับถึงว่าสมัยก่อนทำไมตอนเราเป็นเด็กเราลองเนาะเราไม่ได้คาดหวังถึงแบบว่าจะต้องชนะต้องอะไรอาจจะเน้นเรื่องความสนุกไหมคุณอาร์มสมัยก่อนอ่ะ อยากไปกับเพื่อนอยากเล่นบาสอยากไปต่างจังหวัดงี้ป่ะตอนนู้นนะเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่เลยครับ
มันเลยทำให้เรากล้าจะลองเนาะ
มันก็เลยทำให้
อืม
ใช่แล้วก็ในมุมที่ผมอยากจะเสริมคือ เราพอถึงเวลาเราโตเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราลองย้อนกลับไปดูแล้วลองไปดูว่าเฮ้ยจุดไหนที่มันเกิดความที่เหมือนว่าจริงๆเราจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าที่ถ้าย้อนอดีตไปได้เนี่ยเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ทำแบบนี้ซึ่งในชีวิตจริงเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ทีนี้เราสามารถเอาเหตุการณ์พวกเนี้ย มารวบรวมเพื่อเป็นอย่างที่ผมบอกนะมันคงไม่ได้เป็นสูตรตายตัวแต่มันสามารถใช้เป็นของผมใช้คำว่าสารตั้งต้นละกันเนาะใน
อืมอืม
การจัดระเบียบความคิดให้เราตัดสินใจในครั้งถัดๆไปในชีวิตในอนาคตของเราได้อย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็ใช้แบบเนี้ยมาตลอดซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีผิดและไม่ได้มีถูกมันก็ให้เราได้ลองไปเรื่อยๆแต่มันแค่ลดโอกาสความเสี่ยงลงไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอยากฟังความเห็นจากพี่พลอยหรือพี่ริชชี่อะมีอะไรแชร์ไหมครับส่วนนี้
ประมาณนี้
อ่ะพี่พลอยก่อน
เดี๋ยวขอพลอยก่อนละกันนะลิชี่ของคุณอาร์มเนี่ยคุณอาร์มเนี่ยจะมี growth mindset มาตลอดเลยตั้งแต่ฟังเรื่องของคุณอาร์มที่เป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว คืออย่างเมื่อกี้พี่พลอยฟังมานะหนึ่งอย่างที่นัดวิเคราะห์แล้วก็คุณอาร์มวิเคราะห์เนี่ยก็คือพอตอนเราเด็กเนี่ยค่ะ เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ชีวิตถูกไหมพอเวลาที่เราไม่มีประสบการณ์ชีวิตมันไม่มีความกังวล เพราะว่าความรับผิดชอบในชีวิตเรามันไม่ได้มีตามมาพร้อมกับประสบการณ์ ทีนี้พอเวลาที่เราไปเจอสิ่งแปลกใหม่เนี่ยความสนุกหรือความสุขมันก็เลยนำแล้วตอนนั้นโจทย์ของคุณอาร์มก็คือเราไปเพื่อการแข่งขันหรือไปในเรื่องกีฬาที่เราชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ เราเลยไม่ได้สนใจว่าเราจะต้องไปเผชิญอะไรหรือเจออะไรใน setting ใหม่นั้นที่เรากำลังเดินทางไปถึงถูกไหมพลอยชอบเรื่องที่คุณอาร์มเจอข้าวซอย อันนี้คือ growth mindset จริงๆนะ เพราะว่าอย่างหลาย ๆ คนเนี่ยค่ะ ไปที่ไหนแล้วเกิด culture shock แล้วก็จะเกิดอาการงอแงว่าอันนี้กินไม่ได้คือแบบเหมือนคนที่เราเคยเจอแบบเยอะอย่างอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าจะพูดเป็นภาษาที่ดีนะเลือกทาน แต่คุณอาร์มเฮ้ยมันทำไมไม่มีข้าวสักเม็ดเลยนะ มันผิดคาด คุณอาร์มอาจจะเป็นคนชอบกินข้าว แล้วว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอน้ำแกงที่เป็นแบบมีเคอรี่อยู่ในนั้นน่ะ บางคนคือทานไม่ได้ แล้วก็แบบจะต้องหาอย่างอื่นมาทาน แต่คุณอาร์มพลอยไม่รู้ว่าคุณอาร์มทำยังไงต่อกับข้าวซอยแต่พลอยเชื่อว่าคุณอาร์มทาน และพลอยรู้สึกว่าคุณอาร์ม appreciate กับ setting ใหม่ environment ใหม่ และความแปลกใหม่ทั้งหมดที่คุณอาร์มไม่เคยรู้เลยมันเหมือนโลกใหม่ของคุณอาร์มแล้วพลอยก็เชื่อว่าจากเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันเปิดโลกทัศน์คุณอาร์มและทำให้คุณอาร์ม มีความ eager มีความ yearning ความปรารถนา ที่จะไปพบเจอสถานการณ์ใหม่ ๆ ที่มันแบบเปิดโลกของคุณอาร์มมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่พี่พลอยได้จากที่คุณอาร์มแชร์นะคะ
ขอบคุณครับพี่พลอย
ใช่คือผม คือพอคุณพลอยพูดเรื่องเนี้ยผมก็เลยกลับมาคิดว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ทุกวันเนี้ยทำไมผมถึงชอบกินข้าวซอยทั้งๆที่จริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยมากอะแต่เหมือน
<laughs>
มัน
ตลก
เหมือนน่าจะเป็นแบบประสบการณ์อะไรที่แบบมันฝังอยู่ในจิตใจเราที่แบบที่เราต้องไปตาม
เป็นปมตอนเด็กว่าเรื่องข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องไปตามหาให้กินจริงๆแถวแถวสีลมที่คุณพลอยอยู่มันจะมีร้านข้าวซอยอยู่ตรงถนนไอ้ละลายซับอ่ะไอ้ที่คนคนละซอยกันอันนั้นก็อร่อยมาก แบบอร่อยมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เป็น
มันก็เป็นจุดที่แบบเหมือนถ้าเราให้นึกเหมือนตอนเนี้ยให้เวลา1 วินาทีในการนึกอาหารที่เราชอบอ่ะข้าวซอยจะขึ้นมาในหัวผมทันทีอย่างเงี้ยครับ ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้อร่อยมากเออมันก็แปลกเหมือนกันเนาะมนุษย์เรา
เออ น่าสนใจ นัดอยู่เชียงใหม่นะก็ไม่ได้อินข้าวซอยมาแต่นัดชอบไส้อั่ว
ครับ
อันนี้ส่วนตัวมากไม่รู้แชร์ทำไม นะฮะ พี่ลิชี่มีอะไรอยากแชร์ไหมครับ นะว่าหัวข้อนี้
โอ้มีเลยค่ะ
ครับผม
มีเลยเพราะว่าต้องบอกว่าอุ้ยขอบคุณเรื่องราวของคุณอาร์มเลยนะคะวันนี้เพราะว่ามันตรงกับเรื่องราวของลิชชี่ในวัยเด็กเช่นกัน จะบอกว่า มันคือความพร้อมในความไม่พร้อมจริงๆนะของลิชชี่เนี่ยตอนเด็กสักประมาณ10ขวบอะค่ะมีเหตุที่จะต้องไป อเมริกาแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเหมือนไปเรียนนะคะไปเรียน2ปีอารมณ์เหมือนสอบเทียบอะเหมือนไปอยู่นั่นแล้วต้องเรียน จะบอกว่าในความรู้สึกอะ คือ ไม่ได้มีความเตรียมพร้อมใดๆภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ด้วยนะยังพูดได้แค่ yes no okay แค่นั้นเลยนะ แล้วก็สิ่งที่คุณอาร์มสะท้อนน่ะลิชี่จะบอกว่าตอนที่ลิชี่ไปตอนนั้นน่ะลิชี่มี culture shock เพราะว่า1พูดภาษาอังกฤษไม่ได้2ไม่มีเพื่อน แล้วก็เอาตรงๆคือโดนเขาบูลลี่ด้วยนะเพราะว่าเราเป็นเด็กตัวเตี้ยแล้วก็หัวดำ แล้วก็ จะถูกเรียกว่า shorty กับ yellow ตลอดจ้าอารมณ์ประมาณนั้นถ้า
โดนทุกอย่างเลยเนาะอย่างนั้นอะ <laughs> จริงๆ
yellow น่าจะเข้าใจถ้าใคร โดนทุกอย่างโดนทุกอย่างแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อไหมคือสิ่งที่ทำให้ลิชี่กลับมายืนได้จริงๆคือกีฬา คือลิชี่เป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วก็มักจะเล่นบาสคือในอเมริกาค่ะเวลาเราเล่นบาสหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเวลามีกิจกรรมอ่ะเขาจะเหมือนแบบ สนามบาสเขาจะแบ่งครึ่งกันค่ะบางส่วนก็จะแบ่งเป็นโซนเล่นวอลเลย์บอลคือเล่นแม่งทุกกีฬาอยู่ในลานนั้นเลยนะเป็นช่วงประมาณแบบช่วงหลังแบบ afternoon อย่างเงี้ยค่ะรอพ่อแม่มารับหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือลิชี่ต้องนั่งเล่นบาสอ่ะห่วงอีกฝั่งหนึ่งเล่นอยู่คนเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเล่นกันเป็นทีมเหมือนแบบ street บาสอะค่ะที่จะเล่นกันอยู่แบบ3คนบ้างบางครั้งก็5คนบ้างแต่ใช้แค่ครึ่งสนามแล้วเชื่อไหมว่าทางฝั่งลิชี่เล่นคนเดียวแล้วก็คือไม่มีคนมาเล่นด้วย แล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆค่ะเล่นไปเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ได้สนใจเราแค่หาวิธีอยู่ยังไง ก็ได้ อยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันมีโอกาสอะไรบางอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้น คนที่มันเคยบูลลี่เราวันนึงเนี่ยเขาก็เห็นเราเล่นอยู่คนเดียวแล้วเขาก็เห็นว่าเราทำแต้มแบบเราชูตเก่งเราอะไรเงี้ยแล้วก็ ถึงแม้จะตัวเตี้ยแล้วเขาก็มีอยู่วันนึงเนี่ยมันมีการแข่งกันเกิดขึ้นซึ่งในอเมริกาเขาก็จะมีการแข่งเหมือนแบบเลี้ยงพิซซ่าเลี้ยงอะไรกันใช่ไหมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทีมเขาเนี่ยมันขาดตัวทำแต้มเพราะว่าเพื่อนไม่มา ทีเนี้ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยช็อตตี้มาเล่นด้วยกันเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยหันไปลิชี่ก็ไม่พูดอะไรนะเพราะยังพูดไม่ได้แต่เข้าใจแต่ยังตอบโต้ไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเล่นก็ได้ก็ไม่ปฏิเสธโอกาส แล้วก็พอไปเล่นเสร็จกลายเป็นว่าหลังจากนั้นน่ะลิชี่ได้อยู่เป็นหนึ่งในทีมอยู่เป็นหนึ่งในทีมของบาสเกตบอลของที่นี่สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือความพร้อมอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่มีวันพร้อมค่ะตั้งแต่ครั้งแรกเราไม่มีวันพร้อมมนุษย์ไม่เคยเกิดมาแล้วพร้อมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมอ่ะมันอยู่ในทุกโอกาส เราต้องสร้างมันขึ้นมาซึ่งสิ่งที่คุณอาร์มพูดถึงอ่ะว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีความพร้อมก็ได้นะ เราแค่ไปแล้วเราลองดูซิว่าอะไรบ้างที่เราทำได้และอะไรบ้างที่ถ้าเรายังทำไม่ได้เราพัฒนามันได้ไหมซึ่งแบบ แล้วมันเป็นจุดที่มันเป็น tipping point ที่ดีมากเลยนะที่ลิชี่รู้สึกว่า มันเป็นจุดที่แบบ คุณอาร์มที่คุณอาร์มบอกว่าทำไมแบบในวัยเด็กเราถึงไม่คิดเยอะแต่พอโตมาพอเวลาเราไม่พร้อมทำไมเราคิดเยอะวะอะไรเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่เราไม่ต้องแบกเรื่องราวอะไรเยอะแต่คุณอาร์มลองดูนะหลังจากที่เราเรียนจบหลังจากที่เราต้องคาดหวังว่าเราจะแบกหมวกบางใบอะว่าเฮ้ยฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวฉันเป็นลูกที่ต้อง ดูแลพ่อแม่ฉันคือมันแบกความหวังของคนอื่นมาตลอดทางเพราะฉะนั้นเนี่ยในความไม่พร้อมของเราเนี่ยมันคือความไม่พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งแต่ในขณะที่ตอนวัยเด็กนั้นมันคือความไม่พร้อมอะไรวะมันคือความไม่พร้อมที่เราไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แค่เฮ้ยอันนี้มันไม่พร้อมไม่เป็นไรเราก็จะ ฝึกมันให้เก่งขึ้นมันต่างกันในแง่นี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งมันเลยทำให้ลิชชี่จะได้หัวข้อในวันพรุ่งนี้นะคะคือพลังของการรักตัวเองซึ่งมันก็จะต่อยอดกับ ในวันศุกร์เนาะที่เป็นเรื่องของความรักซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของ ความลับของคนเจ้าชู้อะ <laughs> ว่าทำไมมันถึงเจ้าชู้มันมาสาเหตุมันมาจากอันนี้แหละ
นอกจากรักตัวเองแล้วรักคนอื่นเยอะขึ้นด้วยนะฮะตอนนี้ <laughs> 2 วัน
นั่นแหละเฮ้ยอันนี้มันเป็น key point เลยคุณนัทรู้ป่ะเพราะมันรักตัวเองไม่ได้ไง มันถึงต้องไปรักคนอื่นไง
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม